เอาละครับผมกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับมาพบกับผม เดอะ เบส เช่นเคยนะครับวันนี้ก็เป็นเวลาเอ่อประมาณเกือบเที่ยงคืนเลยนะครับตอนนี้มาอัดเกมแบบดึกมากต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่ไม่ได้อัพคลิปมาหลายวันนะแล้วก็ตอนนี้ผมอาจจะพูดแบบดังเกินก็ไม่ได้นะครับเดี๋ยวคนในบ้านผมจะเดือดร้อนเอานะครับ <laughs> โอเคก็สวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เนี่ยโอ้โหผมบอกได้เลยว่าระหว่างที่ผมไม่ได้ทำคลิปเนี่ยมันมีกิจกรรมเยอะมากครับที่เข้ามาในตอนนี้นะแล้ววันนี้เนี่ยผมก็จะมา play ให้ทุกคนดูนะครับโดยเราจะมาดูว่ามันมีกิจกรรมอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับซึ่งคลิปนี้รวบคลิปเดียวเนี่ยผมไม่รู้ว่าผมจะแบบเล่นกิจกรรมได้ทุกอย่างหรือเปล่านะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลองมาดูกันดีกว่านะครับว่าตอนนี้เนี่ยมันมีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับทุกคนก็วันที่ผมอัดเนี่ยมันยังไม่เที่ยงคืนเนี่ยมันก็วันที่สิบสองแต่ว่าอาจจะลงวันที่สิบสามนะครับแล้วคิดว่าเป็นวันที่สิบสามแล้วกันนะครับแล้ววันพรุ่งนี้เนี่ยก็จะเป็นวันที่สิบสี่กุมภานะครับผมก็ใครที่ไม่มีแฟนนะครับก็อย่าเสียใจนะครับผมต้องเท้าความก่อนว่าวันวาเลนไทน์เนี่ยมันคือวันแห่งความรักนะครับความรักไม่ได้เกิดจากคนสองคนเท่านั้นนะครับมันเกิดขึ้นได้หลายรูปแบบมากๆนะครับไม่ว่าจะสัตว์เลี้ยงหรือว่าเพื่อนหรือว่าจะเป็นคุณครูนะครับอาจารย์นะครับและที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือครอบครัวนั่นเองนะครับทุกคนก็อย่าลืมมอบความรักและก็ทักทายหรือบอกรักครอบครัวด้วยนะครับพ่อแม่ปู่ย่าตายายก็แล้วแต่นะครับโอ้โหพูดไปมันก็เหมือนเกริ่นดราม่านะครับก็เป็นว่าก็ฝากด้วยนะครับทุกคนและสำหรับวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์นะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับและก็สมปรารถนาในความรักนะครับ <laughs> แล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับวาเลนไทน์เหรอวาเลนไทน์เหรอมาแล้วครับผมที่ผมเคยบอกไปนะครับซึ่งมันจะมีเอ่อ lucky draw นะครับเป็นวาเลนไทน์ที่เข้ามานะครับก็จะมีปืน S สามสิบหก นะครับแต่มันเหมือนจะเปลี่ยนชื่อ skin หรือเปล่านะครับซึ่งชื่อ skin ตอนแรกเหมือนว่าจะมันจะเป็นวาเลนไทน์ใช่ไหมแต่มันเป็น S สามสิบหก Phobos นะครับก็ไม่รู้ว่าเปลี่ยนหรือว่าเออผมก็จำไม่ได้แล้วมันนานมาแล้วนะครับแต่ใน lucky draw นี่เนี่ยมันมีสิ่งที่เข้ามาใหม่นะครับมันก็จะเป็นเจ้าตุ้งติ้งนะครับเมื่อก่อนเนี่ยสมัยก่อนที่ lucky draw มาแรกๆนะครับมันยังไม่มีตุ้งติ้งไงตอนนี้ก็มีมาแล้วนะครับรวมถึงแบบทริปไมล์ด้วยนะครับผมแต่ก็อันนี้เป็นอะไรเนี่ยอ๋อเป็นโอ้โห น่ารักเกินแล้วอย่างที่สี่นะครับก็จะเป็นไม้เบสบอลนะครับเป็นไม้เบสบอลแบบออกเป็นโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว เวลากดมาเอ่อกดขยายมาดูเนี่ยโอ้โห เป็นแบบนี้นี่ใครที่ชอบสีชมพูหรือว่าคลั่งไคล้ในวันของความรักหรือว่าอยากจะเปย์สาวๆนะครับอย่างที่ผมทำสปอนเซอร์ของผมไปนะครับก็ใครที่อยากจะเติมเกมก็เติมที่ Over Top Up นะครับผมโอ้โหเป็นไงสำหรับใครที่อยากจะเปย์สาวนะครับ <laughs> โอเคต่อไปก็เป็นกระเป๋าครับผมกระเป๋าอุ้ยอู้เดี๋ยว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 ไม่ใช่แล้วกระเป๋าอันนี้แรงกว่ากระเป๋าที่ผ่านมาครับผมคือมีลวดลายแม้กระทั่งสายแบบเห็นชัดมากนะครับคือ เซตนี้เอาไปเล่นนี่คือแบบโอ้โหคลั่งไคล้ความรักเกินต่อไปก็จะเป็น เอ็ม สิบหก นะครับอันนี้จะเป็นสีชมพูแต่ว่าไม่มีลวดลายนะครับทุกคนและต่อไปก็จะเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับอันนี้จะออกลวดลายแบบคริสตัลนะครับผมแล้วก็เป็น ไอ ซี อาร์ หนึ่ง นะครับผมอันนี้จะออกเป็นลวดลายคริสตัลเหมือนกันนะครับเป็นลายสีชมพูเนาะแล้วอย่างต่อไปครับเป็นตัวละครแบตเตอรี่นะครับเป็น skin วาเลนไทน์นั่นเองทุกคนก็ดูนะครับมันมีท่าทางเปิดตัวด้วยนี่ไงล่ะเป็นไงล่ะแต่รู้สึกว่าตัวละครเนี่ยก็ไม่ได้มีลวดลายอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ว่าเป็นตัวละครที่เป็นผู้หญิงผอมเพรียวนะครับหน้าตาสวยนะครับทุกคนก็ใครที่เป็นผู้หญิงหรือว่าสาวๆคนไหนนะครับที่ชอบตัวละครตัวนี้เนี่ยก็ add เฟซผมมาได้นะผมจะเปย์ให้นะครับ <laughs> โอเคต่อไปอย่างสุดท้ายนะครับ S สามสิบหก อะไรนะ Phobos นะครับผมเป็นไงลวดลายนี่คือสุดเกินสุดจริงครับแล้วมันมีเอ่อเขาเรียกว่าขาปืนนะครับตรงตีนมันนะมันจะเป็นรูปหัวใจด้วยนะครับเกินโอเคก็อันนี้เนี่ยวันนี้จะมาสุ่มให้ทุกคนดูด้วยนะก็จะไปให้ทุกคนดู S สามสิบหก Phobos ด้วยครับแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมอื่นด้วยดีกว่านะครับซึ่งมันมี Lucky Draw มาใหม่นะครับอ่าอีกอันหนึ่งก็คือ Lucky Draw ที่ไม่มีของ Legendary นะครับทุกคนก็ผมก็แปลกใจเหมือนกันว่าจะมีคนอยากได้หรือเปล่าแต่ที่ผมดูดูมาแล้วเนี่ยมันมีอะไรที่น่าสนใจเยอะมากและที่สำคัญเนี่ยราคามันถูกกว่า Legendary แน่นอนนะครับแล้วที่สำคัญมันมีตัวละครตัวนี้ด้วยนะครับซึ่งเป็นตัวละครแบบหุ่นยนต์อะไรอย่างเงี้ยทุกคนถ้าใครชอบแนวนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะต้องเก็บสะสมไว้แล้วแหละซึ่งตัวละครตัวนี้เสียงมันแปลกกว่าตัวละครตัวอื่นเยอะมากนะครับ <laughs> แต่ว่าผมเนี่ยจะเกลียดเสียงตัวละครตัวนี้นิดนึงนะครับผมโอเคต่อไปก็จะมีกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมลดยับรับเยอะนะครับลดยับรับเยอะอะครับลดยับอะก็ต้องรับเยอะดิเราก็ต้องซื้อดิ <laughs> ซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะเป็นกิจกรรมกิจกรรมหนึ่งนะครับที่ให้เราเนี่ยสามารถซื้อกล่องตัวละครสุ่มนะครับในการที่เราได้ส่วนลดนะครับด้วยส่วนลดอันนี้เนี่ยมันจะได้จากการที่ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยมี CP เนอะยิ่งน้อยนะครับก็ยิ่งลดเยอะนั่นเองอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าผมตอนนี้เนี่ยมี สี่ร้อยหกสิบ CP ใช่ไหมถ้าผมเติมมาแล้วเนี่ยเปอร์เซ็นต์ของมันนะครับจะน้อยลงหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ต้องลองดูเพราะว่าตอนนี้ผมมี สี่ร้อยหกสิบ มัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับแล้วการซื้อแต่ละอย่างนะครับในนี้เนี่ยมันจะเป็นการซื้อแบบการเปิดกล่องนะครับต้องสุ่มดวงอีกทีหนึ่งนะทุกคนก็แล้วแต่ดวงเด้อและที่สำคัญนะครับซ้ายมือเนี่ยมันก็จะเป็นการซื้อครบปั๊บเลือกรับฟรีนั่นเองนะครับอันนี้ถ้าเราซื้อไปสิบกล่องอะไรแบบนี้นะครับก็จะนับตามจำนวนแล้วมันก็จะมีสิบกล่องก็จะเป็นกระเป๋านะครับสามสิบเป็นพกห้าสิบเป็นท่าทางนะครับหนึ่งร้อยกล่องนะครับก็จะเป็นกล่องตัวละครซามูไรนะครับแล้วก็กล่องตัวละครโกดนั่นเองยิ่งเติมยิ่งซื้อกล่องไปแล้วเนี่ยเราก็มีเปอร์เซ็นต์ที่เราสามารถเปิดได้อีกนะครับและที่สำคัญก็ได้ลดเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยถ้า หนึ่ง ร้อยห้าสิบ กล่องแล้วนะครับก็ได้ตัวละครสองตัวนี้ไปแบบไม่ต้องสุ่มเลยนะครับอันนี้ก็ดีเหมือนกันเดี๋ยวผมขอลองดูว่า CP ของผมเนี่ยมันจะเหลือเท่าไหร่นะครับหลังจากที่ผมเปิด Lucky Draw Valentine ไปนะครับและกิจกรรมต่อไปนะครับอันนี้เป็นกิจกรรมที่สำหรับคนเพื่อนเยอะแล้วกันนะครับใครเพื่อนน้อยก็ไม่รู้ว่าจะเชิญใครได้บ้างนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะเป็นการโหวตนะครับในการขูดแต่ละวันเนี่ยจะขูดได้สองครั้งนะครับเราเนี่ยสามารถขูดรูปภาพที่ทำการปิดในตอนนี้เนี่ยได้เลยนะครับวันละสองครั้งนะครับแล้วก็ถ้าเราเปิดไปแล้วรูปภาพที่เราเคยเปิดไปแล้วเนี่ยเหมือนกันนะครับหรือจับคู่กันเนี่ยเราก็สามารถรับได้เลยนะครับโดยการที่มันจะส่งไปในกล่องข้อความของเรานั่นเองแต่ว่าผมเนี่ยก็เปิดไปแค่สี่รูปอยู่เลยอ่ะแล้วใครนะครับที่อยากจะเปิดได้เร็วนะครับก็สามารถแชร์ลิงก์ให้เพื่อนๆได้นะครับถ้าใครเข้ามาแล้วเนี่ยก็สามารถเปิดได้อีกนั่นเองแล้วที่สำคัญครับทุกคนคือมันมีแจก CP ร่วมกว่า หนึ่งแสน CP ไว้ทุกคนคืออันนี้เนี่ยยิ่งเราแบบชวนเยอะนะครับยิ่งโชคดีเพราะว่าอันนี้เนี่ยมันจะเป็นการจับสุ่มนะครับโดยการที่ใครที่ได้เชิญเพื่อนมาเยอะเท่าไหร่นะครับก็ยิ่งได้เปอร์เซ็นต์ที่เราจะได้รับ CP เนี่ยมากกว่าคนอื่นนั่นเองนะครับอันนี้ก็แนะนำว่าใครที่มีเพื่อนหรือว่าใครที่มีเพื่อนที่เคยเล่น Call of Duty Mobile มาก่อนแล้วนะครับหรือว่าไม่เคยเล่นเลยเนี่ยก็สามารถชักชวนเพื่อนมาเล่นเกม Call of Duty นะครับแล้วเราเนี่ยก็สามารถได้รับ CP เลยนะเว้ยทุกคนคือมันไม่ได้เป็นกิจกรรมที่จิ๊กกระดือยง่อยๆนะครับเพราะว่ามันได้ CP จริงๆนะครับก็เอาเป็นว่าฝากด้วยนะครับทุกคนสำหรับใครที่เป็นสายฟรีและอยากจะได้ CP ไว้เติม Battle Pass หรือเปิดกล่องอะไรก็ตามเนี่ยครับก็สู้ๆครับช่วยกันเชิญนะครับทุกคนเกมก็จะได้มีคนเล่นเยอะๆด้วย <laughs> โอเค และต่อไปนะครับมาอีกแล้วหอคอยลึกลับครับผมโอ้โหซึ่งกิจกรรมอันนี้นะครับผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่าดูจากวิธีเล่นแล้วเนี่ยที่เขาบอกมานะครับก็คือว่าหนึ่งเนี่ยเราสามารถเลือกนะครับแพ็กเกจที่เราต้องการนะครับซึ่งมันมีปืน เอช บี ไอ เอ สาม ลายแบบตรุษจีนนะครับแล้วก็อะไรอีกอันนึงนั่นแหละแต่ผมจำไม่ได้นะครับแต่ผมคิดว่าหลายคนก็น่าจะเลือกเป็นปืนซะมากกว่านะครับและต่อไปนะครับเราก็กดสำรวจนะครับตรงข้างล่างขวานั่นเองก็จะใช้ CP นะครับโดยการสำรวจไปแล้วเนี่ยเราสามารถได้รับไอเทมนะครับและที่สำคัญนะครับยังมีโอกาสที่ทำให้เราเนี่ยเลื่อนขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งได้นะครับซึ่งจะได้ของที่ rare ขึ้นนั่นเองต่อไปก็เมื่อเราสำรวจเสร็จนะครับและได้ไอเทมเนี่ยถ้าเราแบบไม่อยากจะได้ปืนกระบอกนี้หรือว่า skin ปืนกระบอกนี้นะครับเราสามารถแลกเป็นโทเค็นได้นะครับทุกคนซึ่งโทเค็นเนี่ยเราสามารถแลกเป็นไอเทมได้นะที่ร้านค้าโทเค็นนั่นเองนะครับทุกคนซึ่งมันมีหลายอย่างมากนะไม่ว่าจะเป็น calling card หรือว่าโปรไฟล์อะไรต่างๆนะครับซึ่งอย่างที่บอกไปนะครับเดี๋ยวถ้า CP เหลือเดี๋ยวเรามาเจอกันครับทุกคนอันนี้ก็ขออธิบายก่อนละกันและอย่างสุดท้ายนะครับผมคิดว่ามีใครหลายคนแบบคอมเมนต์มาเยอะมากที่อยากให้ผมเนี่ยมาสำรวจช่องรางวัลชั้นยอดนะครับ <laughs> คือในช่องนี้เนี่ยเราสามารถเปิดแล้วรับของนะครับซึ่งเป็นปืน อาร์ ยู เอส เจ็ดเก้า ยู ด้วยนะครับและเป็นคลาส Legendary ด้วยแล้วเราไม่ได้เห็นแบบตัวอย่างด้วยนะครับว่าเราจะชอบหรือเปล่าซึ่งมันมีแค่รูปภาพนะครับแต่จริงๆเราก็สามารถไปดูได้จากการดูคอลเลกชันปืน Legendary ได้นะครับในหน้าเดสก์ท็อปนี้เลยนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเสียหลายอยู่นะเพราะว่าดูจากทรงแล้วเนี่ยก็เสียเยอะนะครับผมเสีย CP กับอันเนี้ยไปเยอะมากและตอนนี้เนี่ยเหลือแค่อีกเจ็ดช่องนะครับเดี๋ยวคิดว่าผมน่าจะเปิดเพราะว่าผมอยากได้ skin มากนะครับถ้าได้ skin แล้วผมจะมารีวิวให้ทุกคนอีกทีหนึ่งนะครับผม และกิจกรรมต่อมานะครับหลายคนก็น่าจะรู้แล้วแหละเพราะว่าถ้าเรายิงหรือว่าเล่นใน บี อาร์ เอ็ม พี นะครับเราก็สามารถรับทองคำนะครับเราสามารถมาแลก skin ปืนได้นั่นเองนะครับทุกคนซึ่งมันจะมีการล่าทองหลายอย่างมากนะครับ login สะสมห้าวันก็จะได้หนึ่งนะครับชนะสิบห้าแมตช์ได้หนึ่งอันนะครับเออเมื่อกี้ผมพูดผิดนี่หว่าไปเล่นจริงๆยิงมันไม่ได้นะครับต้องมาทำภารกิจนะครับทุกคนโอเคพูดมาเยอะละเดี๋ยวเราไปเปิดกันเลยดีกว่านะครับกล่องวาเลนไทน์เนี่ยว่าผมแบบจะได้ skin ปืนหรือเปล่าแล้วก็จะได้ตัวละครหรือเปล่านะครับป่ะโดย first blood นะครับก็จะเสีย CP แค่ยี่สิบนะครับไปเปิดไปเลยแล้วกันตอนนี้ผมมีสี่ร้อยเก้าสิบนะครับใช่ป่ะสี่ร้อยหกสิบเปิดไปก่อนแล้วกันเผื่อได้ไง <laughs> ได้ปืนนี่คือเลิกเลยนะครับสี่สิบครับคือผมอ่า CP เยอะมาตลอดเนี่ยแล้วเวลา CP เยอะมันแบบมันไม่ได้ของเลยอ่ะมันต้องเหมาตลอดเลยผมคิดว่าลองดู CP น้อยๆดูนะครับโอเคแปดสิบแล้วครับได้หรือเปล่าโอ้โหมอเตอร์ไซค์ว่ะ ไม่นะหนึ่งร้อยแปดสิบเอ้ยหกสิบครับไปได้อะไรได้อะไร ทิปไมล์เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหสามร้อยยี่สิบไม่พอเลยครับผมเดี๋ยวผมขอไปเติม CP ก่อนละกันนะครับทุกคนไปอ่ะอ่ะอ่ะสปอนเซอร์ต้องมาแล้วแหละ ให้เพื่อนพอดีอยากเติมเกมเปย์สาวอ่ะมีร้านดีๆแนะนำไหมอ่ะนี่ไงล่ะ Over Top Up ร้านเติมเกมชั้นนำสะดวกรวดเร็วปลอดภัยเพียงแค่สามขั้นตอนง่ายๆหนึ่ง เลือกแพ็ค สอง โอนเงิน สาม ส่ง ไอ ดี ให้ทางร้านเติม
เฮ้ยทำไมมันง่ายจังเลยอ่ะ
ใช่ไหมล่ะเพียงเท่านี้ก็รอ CP เด้งเข้าตัวได้เลยหากใครสนใจคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ เอาละครับหลังจากที่ผมเติมมาจาก Over Top Up นะครับก็เติมมา หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน CP นะครับผมโอ้โหตบมือ โอเคไม่ต้องพูดมากเลยครับไปเปิดกันเลยดีกว่า <laughs> สามร้อยยี่สิบครับ let's go let's go สามร้อยยี่สิบจะได้อะไรโอ้โหได้ชามว่ะ สงสัยจะต้องเหมาอีกแล้วครับหกร้อยสี่สิบ CP ฮะทุกคนไป let's go let's go จึ๊กอุ้ย เฮ้ยตัวละครออกว่ะ เอาเรื่องแต่ตัวละครก็ มัน signature มันอยู่ที่ปืนนะดิเพื่อนโอเคไป หนึ่งพัน หนึ่งพัน โอ้โห ไอ ซี อาร์ หนึ่งว่ะเฮ้ยแพงอยู่นะ <laughs> หนึ่งพันสี่ร้อยครับต่อไปต่อไปเหลือน้อยแล้วเหลือน้อยแล้วปืน โอ้โห เบสบอลต่อไปก็เหลือแค่ สองอันเนี่ยครับผมคิดว่ามันก็ต้องลง เอ็ม สิบหก แน่นอนเลยโอเคต่อไปก็ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย นั่นไง สไตล์ช่อง The Best ครับ ต่อไปก็ สามพัน นะครับ สามพัน CP ไปลุยเลยฮะ สามพัน CP ปับปรับปับปั๊มโอ้โหมาเลยครับ S สามสิบหก Phobos วาเลนไทน์แล้วกันเรียกวาเลนไทน์น่าจะเหมาะกว่านะครับทุกคน แม่ แหลมเกินเอาเรื่องนะคือสวยมากครับใครที่เป็นผู้หญิงนี่ถ้าเล่นกับสาวๆใน บี อาร์ นี่ผมจะจับให้สาว บี อาร์ เล่น skin นี้เลยอะ <laughs> และถ้าเราเอ่อได้รับเซตนี้ไปแล้วนะครับเราก็สามารถมารับกรอบรูปได้นะครับทุกคนอันนี้มันก็จะเป็น signature อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เราสะสมนั่นเองเอาละครับใส่มาเรียบร้อย <laughs> เป็นไงล่ะอยากได้กันละสิต้องเติมกันแล้วล่ะ <laughs> ใครที่แบบเติมนี่ผมบอกได้เลยว่าเจ็บเหมือนกันนะเหมาอีกแล้วทุกคนตอนนี้เหลือ เก้าพัน CP เป๊ะเลยเว้ยทำไมมันเป๊ะอะไรขนาดนี้เดี๋ยวผมก็จะไปสุ่มกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมแรกกันเลยดีกว่าซึ่งกิจกรรมอันนี้เนี่ยผมสนใจตรงที่ว่ามันมีตัวละครซามูไรนะครับคือกล่องแรกนั่นเองเฮ้ยทุกคนครับผมเติมมา เก้าพัน CP เออเมื่อกี้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน CP ก็เปอร์เซ็นต์ส่วนลดก็ยังไม่ได้ลดลงนะครับก็ยังอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวผมจะซื้อกล่องกล่องนี้เลยแล้วกันโดยการที่ผมจะซื้อเดี๋ยวนะรู้สึกว่าอันหลังนี่มัน หนึ่งหมื่นแปดร้อยแปดสิบสอง หรอเอาดีๆนะแพงขนาดนั้นเลยเหรอโอเคเอาแบบเอาแบบไก่ๆกันแล้วกันโอเคซื้อไปหนึ่งกล่องนะครับก็ขึ้นมาจิกนึงแต่ผมงงอ่ะแบบมันพันหรือเปล่าครับทุกคนมันมันหมื่นเหรอเดี๋ยวนะผมขอกดเลยดิอ่าโอเคไม่หมื่นแล้วแหละเพราะว่า CP ผมไม่ถึงเฮ้ยเดี๋ยว CP ทำไม CP ผมไม่ลดอ่ะเดี๋ยวผมจะรับเลยแล้วกันนะครับโอเคซึ่งมันเป็นกล่องนี้นะครับตัวละครซามูไรครับทุกคนผมจะเปิดแบบสิบเอ็ดกล่องเลยแล้วกันนะครับทุกคนไป โอ้ยขอได้เหอะรอบแรกได้ไปเลยแล้วกัน โอ้ยใจหายใจคว่ำคลิปนี้มาเปิดอย่างเดียวเลยนะครับทุกคน <laughs> ซื้ออีกสักยี่สิบกล่องแล้วกันนะครับป้าบโอเคเดี๋ยวผมจะเปิดทีละกล่องแล้วกันนะครับทุกคนคือผมเปิดทีละหลายกล่องแล้วมันรู้สึกว่ามันจะไม่ออกให้ผมมาดิเย้เปิดไปเลยแล้วกันครับเรื่อยๆครับเรื่อยๆ โอ้โหไม่ได้วะทุกคนโอ้ my god เอาอีกเอาอีกเอาอีกคือตอนนี้เนี่ยผมซื้อได้อีกแค่เก้ากล่องครับทุกคนคือมัน limit แค่สี่สิบนะครับผมซื้อให้หมดเลยละกันนะครับทุกคนไม่ได้ก็ไม่ได้แหละว่าแต่อยากได้ตัวละครตัวนี้มากเลยอะมาครับผมทุกคนอีกเก้ากล่องครับดูว่าจะได้หรือเปล่าไป เก้ากล่องสุดท้ายเอ้ย อุ้ยอุ้ย <coughs> ได้มาเป็นที่เรียบร้อยครับผม yes ดีใจนะเนี่ยอันนี้ดีใจเลยนะเนี่ยโอ้โห เอาเรื่องว่ะแบบปิดฉากเลยเกือบจะไม่ได้แล้วว่ะทุกคนแล้วอย่างตอนนี้คือ CP ผมไม่ลดเว้ยทุกคนผมงงมากเลยอะเดี๋ยวไปหักในบัญชีนี่จบเลยนะคือตอนนี้ผมก็สามารถเลือกได้นะครับอ๋อคือมันเป็นการเลือกซ้ายขวาครับเวลาเราเปิดกล่องไปแล้วอะไรแบบนี้นะครับผมไม่รู้จะเลือกอะไรเหมือนกันเอาเป็นว่าเลือกไปเลยไปเลย ไปเรื่อยเฉยไปเรื่อยเลยแล้วกันโอเคก็เลือกแล้วมันก็จะเข้าในกล่องข้อความของเรานะครับโอเคมาเดี๋ยวเรามาลองเล่นกิจกรรมหอคอยลึกลับกันหน่อยดีกว่านะครับทุกคนซึ่งกิจกรรมอันนี้เนี่ยผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้เหมือนเหมือนมันจะเป็นการสุ่มปะอ๋อแลกโทเค็นครับคือถ้าเราไม่ต้องการเราสามารถแบบเลือกเป็นโทเค็นได้นะทุกคนเฮ้ยแต่เมื่อกี้ CP ผมไม่ลดเว้ยเฮ้ยผมงงมากเลยมันเพิ่งมาลดเห็นป่ะ CP อ่ะเฮ้ยคืออะไรวะเนี่ย ไปครับต่อไปอีกต่อไปก็ยี่สิบ CP ครับโอ้แต่ละอย่างโอเคไปครับต่อเลยต่อเลยต่อเลย ผมจะ limit เฮ้ยนั่นไง CP ผมลดแล้วเว้ยทุกคน <laughs> CP ลดแล้วโอเคดีผมไม่เอาแล้วกันผมอยากได้แบบปืน skin นี้มากกว่าครับแต่ตอนนี้ CP ผมลดแล้วเมื่อกี้น่าจะเออเหลอนิดนึงนะครับเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะไม่เอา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 ห้าสิบ CP ครับต่อไปต่อไปเลยต่อไปเลย จึ๊ก โห เจ สามห้าแปดครับต่อไปก็ห้าสิบ CP ต่อได้เป็นอะไร โอ้โหผมว่าปืนน่าจะออกยากนะทุกคนแล้วก็ของสุ่มเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับโอกาสเลื่อน สี่ถึงหก โอเคตอนนี้ก็หนึ่งร้อย CP นะครับไปเรื่อยๆเลยแล้วกัน โอ้โหต่อไปก็สองร้อย CP ครับทุกคนผมจะเล่นให้ถึงหกครั้งแล้วกันดูว่ามันจะออกหรือเปล่า โอ้โหโอเค ต่อไปก็รอบที่หกนะครับ ปั๊บ ปั๊บ อึ๊บโอ้โห no way อ๋อผมเข้าใจแล้วทุกคนก็คือมันจะมีโอกาสเลื่อนนะครับที่ให้เราสามารถขึ้นไปแล้วแบบรับของที่มันแรงกว่านี้นะครับตอนนี้ผมก็อยู่ระดับที่ห้าแล้วนะครับ เฮ้ยไปครับอีกสองร้อยผมก็ไม่เข้าใจกิจกรรมนี้นะยังงงอยู่เลยแต่ว่ากดไปเลยแล้วกันสองร้อยครับ สองร้อย CP ต่อไปคือมันจะมีโอกาสเลื่อนเอ้ยเอ้ยทุกคนเดี๋ยวเอ้ยอันนี้รับอันนี้รับอ๋อหกร้อยเก้าสิบเก้าครับ หกร้อยเก้าสิบเก้า CP ก็ น่าจะได้รับแล้วปะโอเคเอาเลยแล้วกันครับจึ้งโอเคได้รับเรียบร้อยครับ เอช บี อาร์ เอ สาม เป็น skin dragon นะครับ <laughs> เป็นไงล่ะกิจกรรมนี้ก็โดนไปอีกแล้วเจ็บเหมือนกันตอนนี้เหลือ สามพันสามร้อย CP ครับโอเคนี่ครับลองมาดูกันว่ามันสวยแค่ไหนครับทุกคน หูแจ่มนะคือผมเป็นคนชอบสีแดงนะครับหลายคนก็น่าจะรู้แล้วแหละ โหคือสะสมครับใช้จริงๆก็น่าจะไม่ได้ใช้หรอก <laughs> แล้วอย่างสุดท้ายครับไม่รู้ว่า CP ผมจะเหลือพอหรือเปล่าก็คือการเปิดตรงนี้นั่นเองนะครับคือมันใช้กี่ CP เนี่ย ห้าร้อยเหมาหมดเท่าไหร่เนี่ยโหผมเปิดได้แค่ โอ้ยมันจะเหลืออีกสองกล่องครับทุกคนคือตอนนี้ CP ผมมี สามพันสามร้อย แต่ว่ามันไม่พอนะครับคือเปิดได้แค่ห้านะครับโอเคเดี๋ยวผมจะเปิดทีละอันแล้วกันลุ้นไปพร้อมกันนะครับทุกคน โอ้โห โอ้ยจะได้ปะวะอยากรีวิวให้ทุกคนดูอ่ะอึ๊บ โอ้ยทุกคนเจ็ดร้อยว่ะ โอเคอีกสองช่องครับ โอ้โห อีกช่องเดียวทุกคนทุกคนคิดว่าช่องไหนครับโหนี่ผมลุ้นจริงๆนะเนี่ยคือผมจะได้เติมอีกเหรอเนี่ยไม่เอานะ เอ่อขออีกสักช่องหนึ่งขออีกสักช่องหนึ่งคิดว่าช่องนี้มาคิดว่าช่องบนว่ะ โอเคไป ตึมโอ้โหเรียบร้อย โอ้มันใช้ CP อีกเท่าไหร่วะเนี่ยผมจะได้เติมมาโอ้มันได้ยากว่ะมันต้องเหมาทุกกิจกรรมเลยเหรอเนี่ยโอ้โหทุกคนจบเลยโอเคทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกันวันนี้นะครับก็เป็นการเปิดให้ทุกคนดูแล้วกันเดี๋ยวผมจะมาสอนเรื่องของแต่งแล้วก็จะไปลงเล่นให้ทุกคนดูจริงๆนะว่า skin นี้แล้วก็การแต่งปืนของ เอส บี อาร์ เอ สาม เนี่ยเอ้ยไม่ใช่ดิ เอ ส สามสิบห้า เอ้ย เอ ส สามสิบหก เนี่ยมันจะเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวผมจะลองไปทำการแต่งดูแล้วก็เล่นให้ทุกคนดูโดยการรีวิว skin กระบอกนี้ในวันที่ สิบสี่ นะครับก็รอดูได้เลยครับทุกคนต่อไปก็เป็น skin เอช บี อาร์ เอ สาม Dragon Dance นะครับก็ลองมาดูชัดๆกันดีกว่าว่ามันเป็นแบบไหนคืออันนี้เนี่ยมันมีที่สะพายด้วยนะครับและที่สำคัญคือมันจะออกเป็นแดงทองนะครับโดยที่มันไม่มีอะไรเคลื่อนไหวนะแต่ว่ามันเป็นสีทองแบบตรุษจีนมากเลยครับทุกคนถ้าใครชอบหรือว่าใครเป็นคนไทยเชื้อสายจีนอะไรก็ตามนะครับผมคิดว่าน่าจะชอบนะก็ลองเป็น อีกหนึ่งการตัดสินใจดูนะครับทุกคนว่าทุกคนอยากได้หรือเปล่าแล้วก็ผมเนี่ยจะมารีวิวให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้มันดึกแล้วนะผมก็ไม่รู้ว่ามาเล่นแล้วเนี่ยมันจะตัดคลิปทันหรือเปล่าเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยผมมีธุระนั่นเองนะผมก็เลยต้องเคร่งมาทำคืนนี้นะครับโอเคก็เอ้ยเดี๋ยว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 นี่ไงโอ้โหโคตรเข้ากันเลยโอเคผมก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะครับก็วันนี้ผมเจ็บหนักมากทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องลาไปก่อนนะครับทุกคนไว้เจอกันใน อี พี หน้านะครับบ๊ายบายครับ